ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิพร้อมให้บริการผู้โดยสารที่มีปริมาณเพิ่มมากขึ้น จากการที่รัฐบาลมีนโยบายเปิดประเทศเต็มรูปแบบตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาพร้อมเปิดเครื่องเช็คอินด้วยตนเองอัตโนมัติจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเครื่องที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกและบุคลากรพร้อมให้บริการทุกด้านเพื่อให้ผู้โดยสารได้รับความสะดวกรวดเร็วคาดตลอดเดือนมิถุนายนนี้จะมีผู้โดยสารเดินทางเฉลี่ยวันละ เจ็ดหมื่น คน เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาที่บริเวณด้านหน้าศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินหรือหน้าห้องซิป ชั้นสามประตูแปดอาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ นายกิติพงศ์กิติขจรผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเปิดเผยว่าตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ได้ผ่อนคลายข้อกำหนดการเข้าราชอาณาจักรสำหรับผู้เดินทางมาจากต่างประเทศโดยตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมามีจำนวนผู้โดยสารเดินทางผ่านเข้าออกท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในภาพรวมเฉลี่ยวันละ เจ็ดหมื่น คนแบ่งเป็นผู้โดยสารระหว่างประเทศจำนวน สี่หมื่นสองพัน คน ภายในประเทศ สองหมื่นแปดพัน คนสำหรับเที่ยวบินในภาพรวมเฉลี่ยวันละ สี่ร้อยหกสิบ เที่ยวบินแบ่งเป็นเที่ยวบินระหว่างประเทศจำนวน สองร้อยสี่สิบ เที่ยวบินและเที่ยวบินภายในประเทศจำนวน สองร้อยยี่สิบ เที่ยวบิน เพื่อให้การบริการผู้โดยสารเป็นไปด้วยความเรียบร้อยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจึงได้จัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกรวมถึงบุคลากรให้พร้อมรองรับและสอดคล้องกับปริมาณการจราจรทางอากาศที่เพิ่มขึ้นเพื่อให้การบริการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดโดยในส่วนของผู้โดยสารขาออกท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้เปิดใช้งานเคาน์เตอร์เช็คอินเพื่อรองรับการให้บริการของสายการบินครบทุกเคาน์เตอร์จำนวน สามร้อยสิบแปด เคาน์เตอร์พร้อมมีเครื่องเช็คอินตนเองอัตโนมัติจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เครื่องและเครื่องรับกระเป๋าสัมภาระอัตโนมัติจำนวน สี่สิบสอง เครื่องซึ่งสามารถรองรับการให้บริการเช็คอินของสายการบินได้อย่างเพียงพอทั้งนี้สายการบินสามารถเปิดเคาน์เตอร์ตรวจบัตรโดยสารและเคาน์เตอร์บริการผู้โดยสารได้ล่วงหน้าถึง สาม ชั่วโมงก่อนเที่ยวบินจะออกสำหรับกรณีที่ผู้โดยสารมาเช็คอินจำนวนมากในชั่วโมงเร่งด่วนท่าอากาศยานสุวรรณภูมิยังได้จัดเจ้าหน้าที่สนับสนุนเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกและจัดระเบียบการเข้าแถวเช็คอินของผู้โดยสารให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนอกจากนี้แล้วท่าอากาศยานสุวรรณภูมิยังได้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานณจุดตรวจค้นร่างกายและสัมภาระผู้โดยสารเจ้าหน้าที่จราจรบริเวณด้านหน้าชานชาลาอาคารผู้โดยสารขาออกชั้นสี่ เพื่อแก้ไขการจราจรคับคั่งในช่วงเวลาที่มีรถเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมากและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในการตรวจพื้นที่ และ ตรวจสอบเฝ้าระวังวัตถุต้องสงสัยรวมถึงเฝ้าสังเกตการด้วยกล้อง ซี ซี ที วี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นายกิติพงษ์ยังได้กล่าวในตอนท้ายอีกว่าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในฐานะท่าอากาศยานหลักของประเทศยังได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานราชการสายการบินผู้ประกอบการให้มีความพร้อมในการบริการนักเดินทางจากทั่วโลกให้ได้รับความสะดวกรวดเร็วโดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจะพร้อมให้การสนับสนุนการทำงานของทุกส่วนงานเพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจะทำหน้าที่เป็นประตูสู่ประเทศไทยต้อนรับและสร้างความประทับใจแก่ผู้โดยสารพร้อมร่วมเป็นกลไกสำคัญกับรัฐบาลในการฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศไทยอีกด้วย
ชินกับการที่จะต้องไปติดต่อกับเคาน์เตอร์ที่มีมีเจ้าหน้าที่อยู่เหมือนกันครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันผมคิดว่าใช้เวลาอีกสักนิดเดียว เจ้าหน้าที่ ก็จะต้องไม่จำเป็นที่จะต้องมาแนะนำแล้วเพราะผู้โดยสารชินกับการระบบของ auto check in เองแล้ว วันนี้ถ้าขึ้นไปดูเนี่ยท่านจะเห็นว่า ผมยังต้องมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำให้กับผู้โดยสารที่จะมาใช้บริการนะครับ แต่อีกสักพักหนึ่งผมเชื่อนั่นได้เลยว่านักเดินทางหรือผู้โดยสารทั้งหมดจะชินกับการใช้ระบบ auto check in ของเราครับ
ครับสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีจำนวนมากเนี่ย ต้องเผื่อระยะเวลาในเวลาในการเดินทางก่อนเดินทางในประมาณสักเท่าไหร่ดี
เก่าเนี่ยเราประมาณสองชั่วโมงก่อนก่อนหน้านั้นถูกไหมครับ แต่วันนี้เนี่ยในเมื่อ ยังมีเรื่องโควิดเนี่ยยังมีการตรวจสอบเรื่องเอกสารการเดินทางกันอยู่เนี่ยผมเมื่อกี้ก็กลับเรียนว่าขอให้เผื่อเวลามากกว่าสองชั่วโมงซึ่งอาจจะเป็นสองชั่วโมงครึ่งถ้าท่านมีเวลามาสักสามชั่วโมง มาเร็วท่านตรวจผ่านเร็วท่านก็เข้าไป พักรออยู่ในโถงอาคารผู้โดยสารภายในได้ท่านก็จะสบายใจแล้วก็ไม่ต้องกังวลกับการว่าถ้าเธอเจอแถวยาวในการตรวจเอกสารแล้วท่านจะตกเครื่องหรือเปล่านั้นนั้นก็ขอกราบเรียนมาทางสื่อมวลชนนะครับว่าให้ท่านผู้โดยสารเผื่อเวลาในการเดินทางสัก
News ยี่สิบสี่ เดียวสราวุธคงศิลป์ภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน